โรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์ เทศบาลเมืองน่าน บ้านภูมินทร์ ตั้งอยู่เลขที่ 44 ถนนสุริยพงษ์ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม กิจกรรมคู่บ้าน สืบสานประเพณี ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียน ครูให้มีความรู้คู่คุณธรรม พร้อมนำแหล่งเรียนรู้สู่การท่องเที่ยวอย่างพอเพียง โดยการบริหารแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์โรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์ เทศบาลเมืองน่าน บ้านภูมินทร์ เป็นโรงเรียนสืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น บริหารงานโดย ผู้อำนวยการพิลาสินี ถาเรียวงศ์วนิช ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 38 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 351 คน จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยและประถมศึกษา โรงเรียนมีความพร้อมทั้งทางด้านอาคารสถานที่ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ แต่ผลการดำเนินงานของโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์ เทศบาลเมืองน่าน บ้านภูมินทร์ ยังพบว่า ครูผู้สอนมีการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนการสอนยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในส่วนของผู้เรียนขาดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในบางประการ จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจึงได้ทำการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา
โรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์ เทศบาลเมืองน่าน บ้านภูมินทร์ ดำเนินการนวัตกรรมด้านบริหารการศึกษา เรื่อง การพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ CHUMPEE Model มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา 3 ด้าน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และด้านคุณภาพของสถานศึกษา
โรงเรียนมีการดำเนินการด้วยการศึกษาเอกสาร ทฤษฎี หลักการแนวคิด และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในการสร้างนวัตกรรม การพัฒนาการบริหารจัดการแบบบูรณาการศาสตร์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ CHUMPEE Model เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และนโยบายของสถานศึกษา พร้อมทั้งนำปัจจัยในการบริหารจัดการ 4M มาขับเคลื่อนในการบริหารการศึกษา การดำเนินการสร้างต้นแบบนวัตกรรม โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ RBM การบริหารคุณภาพโดยรวม TQM และวงจรคุณภาพ PDCA มาบูรณาการสร้างนวัตกรรม รูปแบบการบริหารการศึกษา CHUMPEE Model C. Cooperation การวางแผนองค์กรอย่างมีส่วนร่วม โรงเรียนได้นำหลักของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการวางแผนองค์กรโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการประชุมโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคคลภายในและภายนอกสถานศึกษา รวมถึงภาคีเครือข่ายร่วมกัน มีการแบ่งโครงสร้างฝ่ายงานออกเป็น 4 ฝ่ายอย่างชัดเจน ได้แก่ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการกำหนดนโยบายการบริหารงานตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนโยบายสำคัญของสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการบริหารงานวิชาการด้านหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง H. High Quality Teacher พัฒนาครูสู่มืออาชีพ มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองโดยการเข้าร่วมอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการ ศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รูปแบบการสอน Active Learning ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้เทคโนโลยีในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูสร้างสื่อและพัฒนานวัตกรรม เพื่อใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ และยกระดับคุณภาพของผู้เรียนเป็นลำดับต่อไป U Unity Organization วัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นความสามัคคี มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา มีความเป็นผู้นำ มีคุณธรรม จริยธรรม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี M. Mentoring การนิเทศ กำกับติดตาม ผลการปฏิบัติงาน 4 ฝ่าย ซึ่งประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการนิเทศภายใน นำโดยผู้บริหารและเพื่อนครูแบบกัลยาณมิตร จัดการเรียนรู้ กระบวนการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนการตรวจสอบติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารบุคลากรให้เป็นระบบ กำหนดระเบียบการปฏิบัติและหน้าที่ของบุคลากรในโรงเรียน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินงานตามแผนการนิเทศแบบให้คำชี้แนะ การสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้รับการนิเทศ โครงการพัฒนาบริหารจัดการด้านอาหารและโภชนาการของเด็กวัยเรียน P Participative Management บริหารแบบมีส่วนร่วม มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ การมีส่วนร่วมของครู มีส่วนร่วมในการคิด ตัดสินใจ ปฏิบัติงานรับผิดชอบ ด้วยการกระจายอำนาจ และให้อำนาจในการตัดสินใจของผู้บริหารไปยังผู้ใต้บังคับบัญชา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมกำกับการดำเนินกิจการของสถานศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษา การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการมูลนิธิโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลบ้านภูมินทร์ สนับสนุนระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาการศึกษา การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ส่งเสริมสนับสนุนการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน การมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการส่งเสริมการให้ความรู้ด้านความปลอดภัยของนักเรียน E Evaluation การประเมินผล มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนมีการประเมินผลนักเรียนทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประเมินสมรรถนะของผู้เรียน การประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนสื่อความ การประเมินผลนักเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT และการทดสอบเพื่อประเมินความสามารถในการอ่าน RT การประเมินครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง และแผนพัฒนาตนเอง ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรม และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนประเมินผลการดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง E Efficiency and Effectiveness สำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารด้านวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการบริหารด้านงบประมาณ มีการจัดทำและเสนอของงบประมาณตามความเหมาะสมและความต้องการที่แท้จริง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำแผนอัตรากำลัง มีการสร้างขวัญกำลังใจ และแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้านการบริหารทั่วไป สถานศึกษามีการใช้อาคารสถานที่อย่างประหยัด คุ้มค่า สัมพันธ์กับชุมชน ผลการสร้างและพัฒนานวัตกรรม จากการบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ CHUMPEE Model สามารถพัฒนาองค์ประกอบ ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้มีการทดสอบระดับชาติ O-NET NT และ RT สูงกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน มีการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพัฒนาสมรรถนะของนักเรียน ด้านคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางด้านความรู้ ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับประเทศ ทั้งด้านนักเรียน ครู และสถานศึกษา
ค่ะจากการที่ผู้อำนวยการนะคะได้นำรูปแบบการบริหารแบบ CHUMPEE Model นะคะมาบริหารในโรงเรียนของเรานะคะก็ทำให้ครูเนี่ยได้รับการพัฒนานะคะในการสอนในหลากหลายรูปแบบนะคะรวมถึงการสอนแบบบูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในทุกกลุ่มสาระนะคะก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะคะขึ้นตามลำดับแล้วก็อย่างต่อเนื่องค่ะ
ผมรู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์เป็นระยะเวลา 6 ปี ผมเห็นการพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อม และการเรียนการสอน ผมภูมิใจที่ได้เป็นนักเรียนโรงเรียนจุมปีวนิดาภรณ์เทศบาลเมืองน่านบ้านภูมินทร์ครับ